โอ้ฝนตกอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ผม ส่องใครบางคน อ่ะ ส่อง มองใครอยู่นะคะ เนี่ย กับคนเนี้ยที่เขา ทำบางอย่างที่เป็นเงินสะสมค่ะ เงินคือแบบสะสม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  แม่นบัว คอยว่าแม่นบัว พี่พายจา ใช่แล้วคือบุคคลเนี่ยเขาส่องมอง ใครคนหนึ่ง ที่ทำงาน บางสิ่งอย่างที่เป็นผลที่แบบ เกิดผลที่แบบ ระยะยาวนะอาจจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเงินสะสมอะเห็นไหม เป็นธาตุดินนะก็คือ เป็นความมั่นคงการเงินอสังหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน ยึด แบบ คือแบบ คืออยู่อย่างนั้นนะไม่ไปไหนคือเป็นความมั่นคงที่แบบ แน่นไปอันนะ แล้วก็เป็นผลระยะยาวเกิดผลระยะยาว สิ่งนี้ก็คือจะทำให้เขาแบบ แต่ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมตอนเนี้ย ไม่ได้ แต่ มันสะสมไง สะสมสะสมสะสม กับสิ่งที่เขาทำอ่ะสมมติ ง่ายๆก็เหมือน ปลูกทุเรียนปลูกเงาะหรือปลูกก่อสร้างอะไรบางอย่างใช่ไหมก็ต้องรอ เวลาใช่ไหมแต่เป็นความมั่นคงที่ ยาวนานใช่ไหม แต่สิ่งนี้คือมั่นคงนานยาวนาน จะด่วนจะทำเกษตรใช่ไหมการเกษตรหรือเป็นการเกษตรก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเขามีอาวุธไง แต่ถ้าเปรียบเทียบก็คือจะเป็นเกษตรก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรแต่คือบุคคลเนี่ยเขามีอาวุธ อยู่ในมือเขาในการ สร้างอาชีพ ของเขาให้เกิดเม็ดเงิน ก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร คนเนี้ย คุณก็มองกันนะสองมองเขาเนี่ยมองมอง มองเลยก็มอง หลงไหลคลั่งไคล้เขากับสิ่งที่เขาทำอยู่ เห็นแล้วคือแบบปลื้มอ่ะคือหลงอ่ะคือหลงเสน่ห์หลงไหลคลั่งไคล้อ่ะคือแบบ อุ้ยชอบอ่ะอยากได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยชอบอ่ะคือคลั่งไคล้อ่ะ คุณคลั่งไคล้เขามากเลยนะกับสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอ่ะที่เขาทำอ่ะ คุณคือแบบ หยุดมองไม่ได้อ่ะคือแบบว้าว จึ้งมากแม่บุคคลนี้อะไรเงี้ยจึ้งมากพ่ออย่างเงี้ย จะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ พลังงานนะเป็นได้หมดนะ ตอนนี้คุณนะคะคุณก็แบบ โอ้ my Buddha ตะลึง หนักจังงัง ตะลึง ในสิ่งที่เขาทำอะคือมันเป็นเสน่ห์ สามารถทำให้ผู้คนแบบ ตกหลุมแบบคลั่งไคล้หลงไหลกับสิ่งที่เขาทำแล้วไม่คิดว่า เออเขาทำไมเขาทำได้กับไม่คิดว่าเขาทำได้อะไรเงี้ย ฝนตก สวัสดีครับท่านเทวดานางฟ้าพระอินทร์พระพรหม พระพรหม คุณกำลัง ลุ่มหลงตกหลงเสน่ห์เขาอะนะคือ ไม่ใช่เฉพาะคุณนะ ถ้าเดวิดออกมาแล้วครับ หมดแล้วครับที่เห็นเขาอะคือตะลึงครับโดยเฉพาะผู้คนที่รู้จักเขาอะนะหรือคนที่ ยศสูงๆอะ ทุกระดับอะทุกระดับอะคือเห็นเขาแล้วแบบว้าว มีพลังอะ มีพลังแบบ โอ้โห ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณนะครับผม ว่าจะได้ไม่สุภาพขอขมาขออภัยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เมตตาเข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ